เมฆหมอกลอยบนฟ้า ได้ดอก บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา บ่มีโรงหนังโรงนวดครับบาร์บ่มีฮอนด้าแฟนต้าเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจี่บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮานี้ นี้ นี้ มีน้ำใจ บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา บ่มีโรงหนังโรงนวดครับบาร์บ่มีโคลาแฟนต้าเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสันผัดน้ำมันหอย คนบนดอยชอบกินข้าวจี่บ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดี แต่หมู่เฮานี้ นี้ มีน้ำใจวันนี้เมฆนะครับเมฆไม่ใช่หมอกเมฆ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  โอ้ย